สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอ รูปเหมือนปั๊มโบราณนะครับ หลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดบางแหวนนะครับ องค์นี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ นี่เป็น เกจิในตำนานของอำเภอปะทิวนะครับ ตำนานเขาเหล็กนะครับ ก็เพราะว่าเคราของหลวงพ่อรุ่งนี่ไม่สามารถโกนออกได้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ส่วนก้นนะครับ ก้นจะเป็นก้นกลึงแบบนี้ทุกองค์นะครับผม นี่ เราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อรุ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับความคมชัดของเม็ดตานะครับ จมูกปาก แล้วก็เคราของหลวงพ่อรุ่งนะครับ เคราของหลวงพ่อรุ่งนี่จะปรากฏเป็นร่องเป็นซี่ซี่ซี่นะครับผม มีความชัดเจนนะครับ ผิวโลหะนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ พระปั๊มก็ต้องมีความคมชัดนะครับ ดูนะครับจีวรนะครับ คมชัดลึกนะครับ มือนะครับ คมชัดนะครับ นี่ส่วนฝั่งนี้ก็จีวรก็เป็นคมชัดลึกนะครับ นี่ จีวรมีความพลิ้วไหวนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ นี่นะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อรุ่งนะครับ นี่ ส่งด้านหน้านะครับ นี่นะครับผม คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ จีวรนะครับ จะต้องมีความคมชัดลึก ตามลักษณะการเป็น รูปเหมือนปั๊มนะครับ นี่คมชัดมากเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่จีวรตรงนี้เป็นชั้นเป็นสันคมชัดเลยนะครับ นี่ผิวพรรณพระก็ต้องมีความเรียบตึงนะครับ นี่จุดสังเกตที่ดี ของรูปหล่อหลวงโบราณหลวงพ่อรุ่งไอ้รูปหล่อรูปเหมือนปั๊มนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ สังเกตที่ใบหูนะครับ ใบหูด้าน ด้านขวามือเรานะครับจะมีลักษณะ เล็กกว่าใบหูด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งนะครับจะอยู่ สูงกว่า ใบหูด้านขวาเนี่ยก็จะอยู่สูงกว่าใบหูด้านซ้ายนะครับ นี่เป็นจุดสังเกตที่ดีนะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะปรากฏ ร่องรอยการปั๊มนะครับ นี่เป็นร่องรอยการปั๊มแล้วก็องค์นี้มีการแต่งตะไบเก็บความเรียบร้อยนะครับ นี่ปั๊มชัดเจนนะครับ นี่ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ปรากฏการร่องรอยการปั๊มแล้วก็ร่องรอยการ แต่งตะไบนะครับชัดเจนนะครับ นี่ นี่นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับ นี่ด้านก้นนะครับ ก้นด้านล่างจะปรากฏเป็นเส้นวงเดือนนะครับจะปรากฏร่องรอยการกลึง การกลึงโลหะให้เรียบนะครับนี่เป็นวงเดือนชัดเจนนะครับ วงเดือนก็ต้องเป็นลักษณะเป็นรอยกลึงแบบโบราณนะครับ ไม่ใช่เป็นรอยกลึงที่เรียบร้อยเกินไปนะครับนี่ รอยกลึงต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม รูปหล่อหลวงพ่อรุ่งรุ่นนี้นะครับรูปเหมือนปั๊มนะครับขอโทษที รูปเหมือนปั๊มรุ่นนี้นะครับก็สร้างน้อยหายากนะครับเท่าที่พบเห็นก็ จะพบเห็นเนื้อเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับอาบด้วยทองแดงแล้วก็รมดำนะครับ แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งก็คือเป็นเหมือนองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ นี่เท่าที่พบเห็นก็มีก็ถ้าดูจากภายนอกก็จะเป็นเนื้อเหลืองกับเนื้อแดงนะครับผม นี่เท่าที่พบเห็นก็ สังเกตอีกจุดหนึ่งถ้าอุดกิ่งก็เรียบร้อยเลยนะครับเป็นพระไม่แท้เลยนะครับถ้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งอุดกิ่งนะครับ นี่ของเก๊ก็ทำออกมาได้ดีนะครับผม ก็ต้องระมัดระวังนะครับ จุดสังเกตที่ดีก็ ร่องร่องรอยการกลึงของก้นด้านล่างนี่นะครับ เป็นตัวตัดสินได้นะครับแล้วก็ความคมชัดของรูปหล่อนะครับ นี่ส่วนเรื่องประสบการณ์นะครับ เรื่องคงกระพันมหาอุดนี่ชัดเจนมากนะครับแคล้วคลาดนะครับ นี่เป็นรูปหล่อ รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกของหลวงพ่อรุ่งนะครับปี สองพันห้าร้อย นะครับส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับสวยๆก็อยู่ที่หลักหมื่นกลางๆแล้วนะครับชั่วโมงนี้นะครับ นี่ราคาก็เป็นอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่มีราคากลางใดๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพร มาแนะนำกันอีกนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ